ไปต่อเข้ามาไป ตามนี้เข้าไปนะ ไปต่อ
พี่รอแป๊บพี่รอแป๊บรอแป๊บครับ
พ่อนั่งเลยก็ได้ขาไม่ดีนั่งเลย พ่อขาไม่ดีนั่งได้เลย พ่อจำรัดขาไม่ดีนั่งได้เลยไม่เป็นไร
มนครับสวยงามครับมนแล้วครับมนเลยครับ
มานะโยม
สาธุสาธุเชิญท่านบุญนาคนะครับจุด ปุณพันธ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสว่างแจ้งสบายใจ ศิษยานุศิษย์ทุกท่านนักเรียนก็ดีช่วยพนมมือด้วยลูกสืบทอดวัฒนธรรมของคนไทยไว้ประธานในพิธีจุดธูปเทียนต้องพนมมือนะลูกเนาะ อีกท่านให้ท่านรู้ตัวเลยเนาะอาจารย์ช่อเหมสถนสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในราชูปถัมภ์เรียนเชิญอาจารย์ช่อ จุดธูปเทียน สามอุกิจธรรมรัตน์หลวงพ่อตุ้ยจิตตธรรมโม อุทัยธรรมสุนทรหลวงพ่อเสน่ห์คังคสโลอุเทศธรรมโสพลหลวงพ่อบุญส่งขันติโก ด้วยความเคารพครับผม สำหรับกับข้าวพระพุทธต้องวางเลยนะลูกเนาะกับข้าวพระพุทธก็ทั้งสองที่อะลูก
โอเค เดี๋ยวกับข้าวพระสงฆ์มาเดี๋ยวไปฉันตรงนู้นเลย นั่งตรงนู้นไป
อ๋อก็ได้ก็ได้ครับ อ่าของพระพุทธ ไม่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนถนนอยู่ลูก เดินเดินความ นั่งไป เวลาอยู่เยอะ กฐิน กราบเรียนผู้ชมและผู้ฟังให้ทราบครับ ต้องมีพิธี ตลับปัดใหม่ ตาปัด เอาตลับปัดมาให้ติ่นตรงนี้
สรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมาสสวาคาตาเสวเตนิทนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธิรทิทิโนนะโมโอมาตยาลาทาสลตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาเตีย สตาสวัตุตยาสปินะโมกาลาปภาเวนะวิคาชันตุปัตตวาน โม การานุภาเวนะสวัตติโหตุสัพพทานะโมกาลาสเต นะวิธิมิโหมิเตชะวาเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมังคลมุตตมานันจะทัสสนังกาเลนะธรรม สากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานาสา สมปลาชิตาสัพพะตโสทิงคาชันติตัน สังมังคลมุตตมังติทุกขปัตตาชนิทุกขาพยาปัต ชนิพยาโสกปัตตาชนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิเอตาวตาชามเหหิสัมภทังปุญญสัมปทังสัพ เทวานุโมทั ตุสัพพสัมปติสิทธิยาทา นังททันตุสัพพายปัจเจกานังจยังพลังอรหันตานังจะเตเชนะรัก พันธามิสัพพะโส
มีมีใครจะถ่ายรูปไหม เดี๋ยวจะยก ไม่มีนะ ยกยกตั้ง ตั้งตั้งเรียงตรงนี้ ยกยกไปเลยยกเอา หมุนลงมาช่วย ไปตั้งเรียงนี่เลยลูกตั้งเรียง ยกไปเลยยกมาแปะไปเลยลูก ยกมาแปะเลยเออ สำหรับขั้นตอนต่อไปก็ ถวาย ผ้าไตรนะครับ เรียงแถวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าภาพเขามานั่งข้างหลังเรียงไปแถวเดียวเลย เรียงเรียงแถวเดียวเลยครับ เดี๋ยวยกช่วยยกผ้าไตร เรียงไปแถวเดียวด้วย เพราะเดี๋ยวจะได้ให้เจ้าภาพ สำหรับเจ้าภาพที่ถวายพุ่ม และพุ่มกฐินนะครับ มาไม่ทราบว่าของท่านตรงไหนเนี่ย ก็ขอให้ท่านมาประจำที่ พุ่มกฐินนะครับ พุ่มกฐินพร้อมผ้าไตร หนึ่งชุดแล้วก็เข้าแถวเข้าหลังเรียงเลย ชุดบนด้วยนะยกไปยกอันบนด้วยมาเลยสามอัน ยกออกมาให้หมดเลย
มันมีชื่ออยู่ที่ต้นเลย
ครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวท่าน นี้ได้ไหมครับเดี๋ยวเราจะ เวลาเราจะถวายเรียงแถวเข้ามาถวายนะครับ เข้าถวายกับ หลวงพ่อนะหลวงพ่อจะเป็น ผู้รับองค์เดียวนะครับ พระไตรพระไตรชุดข้างบนเอามานี่ด้วย ขอเชิญเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพที่ ถวายพระไตรให้กับทางวัดสว่างอารมณ์ แล้วก็ท่านที่นำพระไตรมานะครับ เชิญเชิญด้านนี้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถวาย วาง ยัง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ยัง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 ไม่ถวายครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าแถวตรงนี้ก่อนนะยังไม่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเรียงเจ้าภาพแล้วเดี๋ยวจะถวาย ครับเดี๋ยว เวลาถวายเราจะเรียงแถวกันเข้าถวายนะจะได้ไม่เบียดเบียดนะเดี๋ยวไปทีละชุดละชุดนะครับ ท่านที่มีพระไตรก็เดี๋ยวยกพระไตรขึ้นแล้วก็กล่าวคำถวายนะครับ กล่าวคำถวายแด่พระสงฆ์นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ มัคคนายกเป็นคนกล่าวนำนะครับแล้วก็ท่านก็กล่าวตาม ทุกท่านที่มาร่วมนะครับ
ครับพร้อมนะครับพร้อมนะพร้อมนะครับตั้งนะโมก็พร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังมะยังคันเต
มังมะยังพันเต
สะปะริวาลัง
สัพพิวาลาลัง
กฐินะ
ปะถินะ
จีวระทุกสัง
อิทิวระพุทธัง
สังคัสสะ
สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สัปปริวาลัง
สัปปริวารัง
กฐินะ
ปะถินะ
จีวระทุกสัง
จีวระทุสัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆเหตวาจะ
ปฏิจเหตวาจา
อิมินาทุเตนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
ปะถินัง
อัฏฐละตุ
อัฏฐละโต
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
ด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ท่านรับแล้ว
ท่านรับแล้ว
จงการกฐิน
จงการกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณโยม แม่กำไรสุขอยู่พร้อมครอบครัว คุณแม่จำปีพิลึกพร้อมครอบครัว คุณแม่สมคิดนาคพันธ์พร้อมครอบครัว คุณโยมไพเราะเริงเกษตรกิจพร้อมครอบครัว พร้อมด้วยชาวบ้านสว่างอารมณ์และชาวบ้านใกล้เคียง ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรว่าไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แล ผ้ากฐินทานเป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ จึงมีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ และมีคำอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย พรรณนาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้สงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับผ้าสำเร็จวานทั้งปวงนี้ข้าพระเจ้าเห็นสมควรแก่พระครูไทย ธีระธรรมโม ธีระธรรมเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถที่จะกระทำปฏิฐานที่ถูกต้อง ถ้าสงฆ์รูปใด ไม่เห็นสมควรจึงทักท้วงขึ้นในถ้ำระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ อนุญาตสัญญาณต่อสัญญาณขึ้นพร้อมเพรียงด้วยเถิดสาธุ